ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอไม่มีการตัดต่อนะครับยาวๆเลยนะครับ นะตามจุดนี้นะครับ เราอยากดูกันว่าแท้หรือไม่ นะดูเหมือนจะไม่แท้หรือเปล่านะครับ วันนี้มีมีเพิ่มมาอีกหนึ่งองค์แล้วกันนะครับ ให้คุณได้ดูอีกหนึ่งองค์ สวยๆแล้วกันเนาะ นะครับ คราบเดิมนะครับ เอาวันนี้แล้วกันนะครับ นะ นะครับ นะครับ นี่นะครับ พาชุดเดียวกันนะครับเป็นพาชุดเดียวกัน นี่ครับ มีวิธีการตรวจหลายอย่างสี่อย่างนะครับวันนี้ให้ดูแบบสี่อย่างเลยนะครับหนึ่ง นะครับน้ำส้มล้วนนะครับ ตามที่พี่ต้องการกันทุกท่านนะครับ นี่เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่น้ำส้มสายชูนะครับ เนาะ อ่านี่ครับ นี่น้ำส้มสายชูล้วนนะครับ นะครับ ตั้งไว้เลย เอาไปหนึ่งองค์ครับใช่ครับนะครับ ต่อไปครับน้ำร้อนกับน้ำส้มสายชูนะครับ นี่จะมีน้ำร้อนกับน้ำส้มสายชูนะครับ จะดูบอกกันนะครับแล้วแต่คนชอบวิธีการตรวจแบบไหนเนาะ ให้ดูกันแบบเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับ นี่น้ำร้อนนะครับ ในไออุ่นๆนะครับ นี่น้ำส้มสายชูนะครับ หนึ่งต่อสิบนะครับ อ่ะอยู่ป้ายนะครับ ไป แช่ไปเลยครับ ที่การตรวจได้หลายอย่างครับนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ ทดสอบความแข็งได้เลยนะจ๊ะ นี่คือการล้างด้วยวิกซอนะครับ ปึ๊บ นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาของ เอ่อ ของทางเราครับที่เราผลิตกันขึ้นมาเองนะครับ นะครับ สักครู่นะครับให้ก่อนนี่ นี่ครับ สูตรฉบับนะครับ อาจจะเป็นคลิปยาวนิดนึงนะครับ ขีดทิ้งไว้นะครับของผมนี่ล้างได้เลยนะครับ เราก็ดูกันไปครับนะดูแต่ละชุดแต่ละชุดไปนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างหรือเปล่า เรามาดูตอนจบสุดท้ายได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ เขาอยากจะตรวจทดสอบว่ามันแท้หรือเปล่านะครับนี่อันนี้คือวิกซอ นะครับ นะครับ ดูว่ามันแก่งหรือไม่มีอายุหรือไม่หรือว่าเป็นปูนปลาสเตอร์หรือเรซซิ่งนะเราสามารถดูได้หมดนะครับมีไฟดูด อันนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูแช่ไว้นะครับ จะรอช้านิดนึง เนี่ยจะเร็วกว่าน้ำส้มสายชูธรรมดาครับ มีน้ำส้มนะครับ นี่เป็นน้ำยาของผมน้ำยาผมเนี่ย ล้างได้เลยนะครับ จัดการได้เลยดูน้ำยาล้างนะครับ นี่ครับออกเลยครับเห็นไหมครับ ค่อยออกเลย นะจะเป็นคราบเหนียวๆนี่เขาเรียกรักยางไม้ครับพาชุดรักยางไม้นะครับ เป็นคราบดินของบางขุนพรหมนะครับมีทั้งวัดระฆังมีทั้งบางขุนพรหมบางขุนพรหมเนี่ยเราเห็นที่เราตีกันเป็นว่า เป็นบางขุนพรหมเพราะมันมีคราบดำนะครับ แต่พระรักยางไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดระฆังทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เอาให้เกลี้ยงครับ อยู่ความแก่งนะครับบางคนบอกว่าพระไม่แท้ นะ พระแท้ต้องเป็นแบบนั้นแท้ต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันไม่ยากครับนะครับออกแล้วเห็นไหมครับพอแล้ว ของผมจะไม่ทำลายเนื้อพระนะครับคราบ คราบมันเยอะเห็นไหมครับเนี่ย ยางไม้มันเยอะครับมันหยอกคุณๆคล้ายแป้งครับแต่พระมันไม่ได้ยุ่ยนะครับ นี่ครับ อึ๊บ เห็นไหมครับ หรือว่าในธรรมชาติแบบกันเนาะ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับวิธีการล้างง่ายๆเหมือนกัน แต่ต้องอยู่ที่ ต้องบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพี่จะ ใช้วิกซอนแล้วพี่ไม่ไม่คนไม่ดูแลก็พังเหมือนกันนะครับ ไม่ง่ายนิดนึงนะครับ อืมแต่น้ำส้มสายชูเนี่ยผมชอบมากเลยกับน้ำร้อนเนี่ย นี่ครับ แล้วมาดูกันอันนี้ เป็นน้ำยาของผมนะครับยกออกก่อนนะครับนี่ครับ ให้วางดูกันต่อหน้านะจ๊ะ อ่ะมาดูน้ำส้มสายชูครับ ลากมาครับ มันก็จะเหนียวนิดนึงครับแต่มันจะเป็นกรด นี่ครับ ถ้ากลัวบอกว่าพระโอ้ยมันตรวจสอบง่ายๆนะ อ่ะนี่ผมขัดให้ก่อนเลยครับเอาแช่ไปอีก น้ำส้มสายชูล้วนๆนะครับ ถ้าใครแพ้ให้พี่ต้องใส่ถุงมือนะครับต้องแจ้งอย่างนี้นะ ทดสอบก่อนนะครับ นะครับ ถ้าพังก็พังไปแล้วนะจ๊ะ ส้มสายชูมันก็เป็นกรดอยู่แล้วครับ แช่ไว้อีกสักนิดครับออกยากหน่อยนะ เอามาดู นี่ครับตัวนี้เป็นวิกซอครับเร็ว ไวนะครับ นี่ครับ นี่คราบแป้งเยอะมากครับเหมือนกันเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เขาเรียกว่าคราบ รักยางไม้ครับ ก็มีการแสบบ้างเล็กน้อยนะ ต้องระวังการแพ้นะครับบางคนแพ้นะครับ วิกซอนี้ต้องใช้น้ำ น้ำเปล่าล้างด้วยนะครับ นี่ครับจะไวก็จริงครับนะเพียวๆเลย ต้องคิดอะไรมากครับนี่ครับออกยากเห็นไหมครับขนาดฟิกซอยยังออกยากเลย รักยางไม้นะแต่ตัวเนื้อไม่เป็นไรนะครับตัวเนื้อยังอยู่คุณภาพ ดูผิวได้ครับนี่ครับ ยังก็เราหยอดหน่อย นะครับ นี่ตัวน้ำส้มสายชูนะครับยากหน่อย ดูว่าไหนมันจะสวยกว่ากันเนาะถนอมพระได้มากกว่ากัน ผมว่าเสร็จแล้วครับไวมาก ยาที่กระชับมากครับนี่มีคราบอยู่ ล้างออกไปครับ มันก็จะออกนะ ครับ ล้างต้องสะอาดอยู่แล้วครับ นะน้ำส้มสายชูยังทำอะไรไม่ได้เลย ให้ดูว่าแท้ยังไงครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่บอกกันเลยนะ
นี่เราเท่านี้แล้วกันเนาะไม่เป็นไรแล้วครับแน่นปึ๊กแช่ไว้สักพักนะครับได้สักห้านาทีเจ็ดนาทีแล้วเนาะก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ออกยากนิดนึงครับล้างน้ำได้เลย ปึ๊บ
อ่าแล้ววันอื่นร้องที่ไหน
อันนี้น้ำส้มสายชูนะครับเห็นไหมเห็นคราบแป้งไหมครับ คราบล้างยางไม้มันเหนียวมากนะครับ มา ครับ นี่เอาออกได้เลยครับ เสร็จแล้วไวครับ เกลี้ยงด้วยไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ด้วยครับยังติดเดี่ยวเด่นเลยนี่ ครับคลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับยิงยาวเลยนะครับ ครับ ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตล้างด้านล่างนะ ล้างน้ำเปล่าครับ ดูว่าแท้ได้ไงพระสี่องค์นี้นะครับ ทำได้นะครับ วิธีร้อน ขออนุญาตยกออกนะครับ รอฉีดให้ดูเห็นเห็นนี่น้ำร้อนน้ำส้มครับ นี่จะเป็นสูตรหลักการของกรมศิลปากรครับเขาก็จะใช้ใช้วิธีการล้างน้ำร้อนน้ำส้มอย่างนี้เหมือนกัน แต่พระมันจะเกิดความอุ่นในตัวพระนะครับร้อนนะครับ นี่ครับ อุ้ย ลวดตำมือ ครับ นี่คราบแป้ง นะครับ คราบตัวลักเนี่ยครับเขาเรียกลักยางไม้นะครับ พระแบบนี้นะ บางคนเห็นว่ามันดูแบบนุ่มๆดูแบบไม่น่าแท้พระเก๊หรือเปล่าหมักโคนหรือเปล่าทอดหรือเปล่าดูครับเดี๋ยวดูครับ ถ้าเราเห็นตัวในเห็นด้วยตาเนื้อแล้วจบนะครับ ว้าวนะครับ ผมบอกว่าให้ดูตัวหลังจากการล้างครับแล้วมันจะเห็นชัดเจนครับว่าเป็นยังไง น้ำร้อนน้ำส้มค่อนข้างเป๊ะนะครับ นี่ครับนะครับน้ำร้อนน้ำส้ม เป๊ะไหมง่ายไหมง่ายนะครับ เนาะ ใครที่ได้ความคิดว่า เรา ทำคลิปนี้นะครับ ให้ความรู้นะครับ มากกับตัวท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะนะครับถือว่าเป็นค่าครูกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตซับน้ำเช็ดน้ำก่อนนะอันนี้จำได้ไหมครับ วันนี้น้ำส้มล้วนนะครับ ซับเลยนะครับ ซับน้ำเลยขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นน้ำยาของผมนะครับจำพิมพ์ได้เนาะ ครับนี่องค์ที่สองนี่น้ำยาของผมนะ ไปเสร็จแล้วจบนะครับ องค์นี้น้ำร้อนน้ำส้มนะครับ น้ำร้อนน้ำร้อน น้ำร้อนจะจัดนะครับ จะซับน้ำนะครับ วันนี้เป็นวิกซอล้วนนะครับทีนี้เราจะดูได้ละผ่าแท้หรือไม่แท้เนาะ นะครับ อย่าซับน้ำนะครับ นี่เลยเอามา นี่ครับ ดูการขึ้นออกไซด์แต่ละองค์นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเป็นโต๊ะถาดไม้นะครับ ให้ดูครับ นี่สองทั้งคู่นะนี่หนึ่งอันนี้อันนี้หนึ่งครับ อันนี้สองครับด้านบนครับนี่สามสี่ อ่ะ อีกสองก็เกลี้ยงครับก็เกลี้ยงทั้งคู่ครับมีความเกลี้ยงทั้งคู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เราจะมาตรวจเช็คกันตรงที่ว่า นะครับ มีความแก่งหรือไม่นะนะครับ แก่งก่อนเลยนะครับดูออกไซด์ก่อนรอแห้งนิดนึงครับ ไม่เกิน สองสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ทำได้ใช่ไหมครับ อ่ามาดูกล้องได้ครับ
ครั้งแรกค่ะ
นี่ครับ ให้ดูกล้องธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้น้ำส้มสายชูเห็นไหมครับ ก็ต้องมาปัดแต่งนิดนึง นะครับ นี่ครับ ไม่มีการพังนะครับ พระค่อนข้างแข็งครับความแข็งสูงสูงมากครับต้องบอกงี้นะครับ มีอายุแน่นอนครับเนื้อหนุ่มนุ่มครับ พวกนี้จะเป็นลักยางไม้ที่ยังออกไม่หมดค่อนข้างจะออกยากนิดนึงครับส้มล้วนๆนะ เหนียวครับเนี่ยยังเหนียวอยู่เลยครับเพราะยังไม่แห้งขาด นะครับไม่มีเกิดการรอยเกิดขึ้นครับดูด้านหลังได้นะครับ นี่ครับดูเนื้อดิครับ เราดูง่ายๆครับถ้าเราล้างพระแล้วเราสามารถตรวจได้นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตปัดสักนิดนึงจะได้สวยๆนิดนึงนะครับ นี่รักยางไม้มันเยอะครับก็เลยดูยากนิดนึง นี่ครับ เราก็เปรียบเทียบกับน้ำยาได้นะครับ หลักการในการล้างทั้งหมดนะครับนี่น้ำส้มสายชูนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาของผมนะครับ นะครับ ก็ยังมีบ้างครับเล็กน้อยครับที่มันยังติดอยู่ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อที่ให้รักยางไม้ออกหมดและดูได้ครับนี่ครับ นะครับ ให้ดูเนื้อครับเนื้อไม่ได้พังเลย นะครับ เนื้ออยู่กับที่ครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่ได้ทำลายพระพระเนื้อแก่งมากเห็นแบบนี้เนื้อแก่งจริงครับนะครับเป็นพระแท้เลย ง่ายครับนะ กายภาพเราต้องดูหลังจากการล้างไปแล้วนะครับนะดูแรกด้วย เห็นไหมครับนี่ไม่ได้พังครับคราบยังเป็นคราบเนี่ยยางไม้ยังติดอยู่ครับเป็นขุยๆเห็นไหมครับ เนื้อยังชัดเจนเลี่ยมกริบนะครับ นี่คือพระที่แท้นะครับ แท้ดูง่ายเลยครับนะเป็นเป็นแท้ เนื้อจริงๆแล้วพอเราล้างปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบโบราณแบบของคนสมัยก่อนนี่ล้างน้ำร้อนน้ำส้มสะอาดมากเห็นไหมครับ นะแต่เราไม่มีเวลานั่งล้างให้ได้ทุกวันไงนะครับ ว่าเวลาเราแบ่งปันเรามาล้างน้ำร้อนน้ำส้มกว่าจะต้มน้ำกว่าจะอะไรเสร็จผมก็จะมีน้ำยาของผม หลักๆนะ ใกล้เคียงมากครับเห็นไหมครับไม่เกิดริ้วรอย เนื้อหดย่นดูได้ชัดเจนครับบอกได้ครับว่าพระแท้หรือไม่แท้ นะอายุธรรมชาติยังไงแบบไหน นะครับ นะครับไม่เกิดรอยริ้วรอยอะไรเลยนะครับนะพระมีความแข็งผิวก็ดีด้วยนะครับสะอาดนะครับแต่ต้องรอเวลาครับนะถ้าคุณต้องการให้แบบเป็นเหมือนของเซียนเนี่ยคุณต้องนวดต้องขัดต่างๆเนาะแต่เราไม่ทำเราเปิดให้ดูแบบนี้นะครับ ให้ดูความแข็งความทนแล้วก็ พระไม่ได้แข็งได้อย่างนี้นะครับถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์เรซิ่งคงจะพังหมดแล้วเห็นไหมนี่ดูเนื้อครับ เนื้อเขาเป็นแบบนี้เองครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ได้เกิดความพังนี่ใช้วิกซอครับตรงนี้นะยังออกยากเลยเห็นไหมครับ น้ำยาผมขยันขยอนิดนึงก็จะออกง่ายนะครับไม่ทำลายเนื้อพระ นะครับนี่ครับ นะแล้วฟังเสียงพระแต่ละองค์นะครับไม่มีการเสียครับ วิธีการล้างแบบนี้มันใช้ได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าใครจะมีเวลามากน้อยขนาดไหนแต่ไม่แนะนำอะไรที่มันแรงๆนะครับนี่อย่างน้ำร้อนน้ำส้มเนี่ยจะลงตัวเห็นไหมครับขึ้นออกไซด์ง่ายเร็ว ฟังเสียงครับ เห็นไหมครับ เสียงมันชัดมากนะครับ เห็นไหมครับนี่ เสียงปิ้งเลยเห็นไหมครับ นี่น้ำร้อนน้ำส้มนะครับ อันนี้วิกซอครับก็ไม่ทำลายเนื้อพระนะดูด้านหลัง เทียบกันก็ดูธรรมชาติยังมีอยู่นะครับ กรมศิลปากรเขาใช้วิธีการใช้น้ำร้อนน้ำส้มครับแต่เราไม่ได้มีเวลาเยอะผมจะใช้น้ำยาผมมาตลอดนี่น้ำส้มก็สามารถตรวจได้ครับพระไม่ได้พังครับดูครับ นี่ครับนี่ปัดให้ดูได้อีกรอบด้วยนะ พระชุดเนี้ยมันเป็นพระแท้นะครับแต่คนไม่รู้จักเองนะครับ คุณคิดคุณมองแต่ภายนอกมันก็จบแล้วครับมันไม่เกิดประโยชน์เลย ครับเห็นไหมครับ นี่ไม่ว่าจะใช้อะไรล้างก็แล้วแต่ผมก็ใช้อุปกรณ์ผมเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวจะหาว่าผมมาทำลายพระไม่ได้ทำลายพระครับ เขาที่นวดที่ผิวตึงต่างๆก็ใช้วิธีการนวดนะครับ นี่ครับ แม่ น้ำยาผมเนี่ยเฉียบเห็นไหมครับ สภาพน้ำยาคือรักษาคุณภาพในตัวพระด้วยครับทำความสะอาดได้ในตัว สามารถตรวจพระแท้เก๊ได้เหมือนกันนะครับเทียบเท่ากันนะครับ ได้หมดแต่มันสะดวกสบายกว่านะครับ ใช้เวลาได้เหมือนกัน นะครับ นี่ครับอันนี้วิกซอนะก็ยากนิดนึงครับเนี่ยยังติดอยู่เลยครับเหนียว หลุดได้หมดนะครับนี่เขาเรียกยางไม้นะครับขาวๆเนี่ยเขาเรียกหลักยางไม้คนโบราณเขาเรียกหลักยางไม้ถ้าจะให้ลงตัวที่สุดก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตรงนี้นิดนึงครับ เห็นไหมครับ นะครับ ดูสภาพดูนะครับพระไม่ได้ขี้เหร่เลยพระแท้ทุกองค์ นะครับ พระชุดนี้ถือว่า ตรวจสอบชัดเจนแต่ล้างร้อนน้ำร้อนน้ำส้มจะมีน้ำช่วยด้วยนะครับ มันก็จะคล่องมากกว่าใช้ความร้อนช่วยล้างนะครับมันจะเกิดออกไซด์ได้เร็ว คือเปิดหน้าเนื้อได้เร็วครับเห็นไหมครับสวยเลย นุ่มๆเลยครับพวกนี้ก็เก็บได้ครับเก็บของเก็บอะไรนวดเอานะครับ ส่วนมากเขาก็จะนวดให้เข้าที่ครับแต่พระแบบนี้มันแท้อย่างนี้แหละครับ ไง ใครว่าไปแท้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็เข้าใจเลยและศึกษาแบบนี้มาตลอดเนาะ แล้วก็มาถ่ายทอดให้ทุกท่านดูครับนี่มันแท้อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นะ ไม่ว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่ในการล้างนะครับ ก็สภาพยังคงที่ครับเห็นไหมครับเนื้อจริง สภาพไหนสวยก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้วิธีการล้างแบบไหน น้ำส้มก็ยังติดบ้างครับช้านิดนึงครับเราต้องแช่บ้างครับนี่เป็นขุยอยู่เลยครับ เป็นขุยของเขาครับไม่ไม่ใช่ตัวเนื้อพระนะต้องบอกอย่างนี้นะให้ดูหน้านี้ครับ วันนี้ไม่มีการตัดต่อครับยิงยาวเลย อ่ะดูแรกนะครับที่ใช้น้ำส้มสายชูครับ ดูผิวนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อยังปกติธรรมชาติไม่มีการแตกไม่มีการหักหรือว่าไม่มีเกิดการริ้วรอยครับข้าวขาวๆนี่คือรักยางไม้ทั้งหมดนะครับเขาก็จะเริ่มขึ้นนุ่มๆมาเรื่อยๆครับ นะครับสภาพก็ยังมีอยู่ครับเห็นไหมครับธรรมชาติก็ยังอยู่เหมือนกัน นะคิดว่าจะแช่นานแช่เร็วแช่ แน่นหรือไม่แน่นเนาะก็ต้องอยู่กับเวลาครับดูตัวเนื้อพระด้วยนะครับไม่ได้เกิด การเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสามารถดูได้เลยเนื้อแท้ถูกไหม ง่ายไหมครับไปแล้วผ่านไปแล้วหนึ่งองค์ครับ อันนี้คือน้ำยาผมนะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อครับยังมีคราบติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็มันใช้เป็นคล้ายๆวิธีการล้างหนักเหมือนกันนะครับจะเปิดคราบล้างยางไม้เนี่ย ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้องใช้ได้ใช้นะครับถ้าปล่อยไว้เฉยๆมันก็พังทลายไปตามกาลเวลาพระเพิ่งเปิดเนื้อยังไม่มีการเสียหายสภาพยังอยู่คงที่ทุกๆอย่างครับ นี่เห็นไหมครับดูเนื้อดูเม็ดนะครับเห็นไหมครับดูธรรมชาติครับเม็ดมวลสารก็มีครบถ้วนด้วย ขาวๆนี่คือรักยางไม้ครับ แล้วออกไซด์ก็กำลังจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะพอผมจะตามมันเป็นระดับสองเห็นไหมครับออกไซด์เห็นไหมครับ ของสีอันนี้คือ น้ำร้อนน้ำส้มครับเขาสวยลงตัวอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ครับ เกลี้ยงสะอาดแต่ก็ยังมีติดเห็นไหมครับตามร่องตามซอกมันเหนียวมากครับบอกแล้วยางไม้มันล้างยากจริงๆนะนี่คือพระแท้นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ถึงเราถึงพวกเรานะครับ อยู่ด้วยเพราะรักนะครับรักยางไม้หรือรักดำรักแดงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาหลงรักรักคือการถนอมพระอยู่แล้วถูกไหมครับ นะครับมันก็จะลงตัวของเขานี่ครับ สวยเลยครับเห็นไหมดูด้านหลังครับไม่มีริ้วรอยการแตกหักใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ก็คือพระแท้นะครับ ชุดนี้คือพระแท้ๆครับนี่ครับ รูปทรงอาจจะไม่ตรงล็อกตรงแบบนะครับแต่คือพระแท้ๆครับที่มีอายุ การใช้ มีอายุ ถึงร้อยห้าหกสิบปีแน่นอนครับ กายภาพเราต้องไปตรวจดูตอนหลังจากนี้นะครับสัก อังอาทิตย์ครับมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนเราดูได้ครับนะครับพระพวกนี้เป็นเขาเรียกเนื้อตุ๊บตับสมัยก่อนนะ เห็นไหมครับเม็ดมวลสารครบถ้วนครับสภาพพระเนื้อพระดีไม่เสียหายไม่แตกหักนะครับ ไม่ชำรุดผิวไม่พังนะครับผิวยังอยู่ที่เดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาแค่ตรวจสอบเพื่อให้รู้ว่าพระแบบไหนแท้หรือไม่แท้นะครับ สรุปกันได้เลยนะครับว่าแบบนี้นะครับให้ดู อย่างนี้นะครับ คนดูว่าพระเนื้อไม่ถึง อายุไม่ได้ แต่ที่เราดูแล้วนี่ครับ ของหนักทั้งนั้นนะครับที่น้ำส้มสายชูล้วนก็ยังอยู่ได้เห็นไหมครับไม่ได้พังไม่ได้แตกสลาย และนุ่มคลาสสิกด้วยนะครับอยู่ที่การแต่งแล้วหลังจากนี้นะครับนี่น้ำร้อนน้ำส้มเป๊ะเลย สวยมากชอบมากครับล้างน้ำร้อนน้ำส้มนี่นะผ้าสวย อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างผมที่ผมผลิตขึ้นมาจำหน่ายนะครับ นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับเห็นไหมครับความสะอาดเนาะ นี่วิกซอก็แช่ได้อีกนะครับแช่ได้อีกครับพระไม่ได้พังนะครับดูเนื้อดิครับเนื้อยังเต่งตึงอยู่ทุกอย่างแข็งเป๊กเลยนะ นี่ครับ สมเด็จมีชีวิตนะครับนุ่มหดย่นนะครับคลาสสิก นะเป็นเนื้อที่คลาสสิกที่เราต้องการนะครับเนื้อแบบนี้เป็นยอดนิยมอยู่แล้วนิยมมาตลอดกาลนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับฟังเสียงดูครับ อ่า นะครับ พระชุดเดียวกันหมด นะ อย่างที่ผมบอกแล้วครับพระเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการล้างด้วยอันนี้ นี่นี่ทำได้ครับ นะขึ้นก็อยู่วิธีการล้างครับล้างแบบไหน ไหมครับเนาะ นี่ล้างแบบน้ำส้มสายชู นะครับก็จะดูสีแบบนี้ ล้างแบบน้ำยาล้างผมก็เป็นสีแบบนี้ออกมาใกล้ๆเคียงแบบนี้นะครับ นี่น้ำร้อนน้ำส้มก็ขึ้นออกไซด์ได้เร็วครับเพราะเปิดเนื้อด้วยความร้อนนะครับเนี่ยขึ้นมาเป็นออกไซด์และดูเปรียบเทียบได้ครับอย่างนี้จะดูแล้วจบได้เลยครับ มีออกไซด์ขึ้นดันตัวขึ้นก็ถือว่าพระที่มีอายุและมีความร้อนอยู่ด้านในครับ สร้างไว้นานนะครับมีการดันตัวขึ้นมาเป็นออกไซด์นะครับนุ่มเลย นี่เขาดันตัวเต็มที่นี่ยังไม่เริ่มดัน นะถือว่าอย่างนี้เปิดเนื้อมากกว่านะครับ นะมาดู จิ๊กซอว์นะครับ นะครับ ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับนะ ข้างหลังนี่ขึ้นนุ่มเลยนะครับ นะวันนี้ก็ทดสอบพระหนึ่งชุดนะครับ นะครับ อู้โย ทดสอบพระหนึ่งชุดก็ผ่านไปด้วยดีครับนี่แหละครับเขาเรียกเนื้อตุ๊บตับ นะครับเมื่ออดีตนะครับเขาเรียกลักยางไม้พระลักยางไม้ชุดนี้มีค่าบางพรมขึ้นมาจากกูบางพรมนะครับ เราไม่ได้จับต้องตัวพิมพ์นี่ครับ ตัวนี้ครับถ้ามีแบบนี้คนเก่าๆเขาจะรู้จักนะครับว่าเป็นคราบสีดำๆนะครับเป็นคราบดินของบางพรมที่ตกใส่ นะครับแต่ถ้ามีไม่มีคราบดินดำๆครับมีคราบขาวๆโพลนๆก็เป็นวัดระฆัง อย่างเงี้ยพระวัดระฆังงั้นนะครับแต่ฝากน่าจะฝากกไว้ทางนู้นนะครับอันนี้ก็ชัดเจนครับเนื้อตุ๊บตับทั้งหมดเห็นไหมครับดูง่ายๆครับ นะวันนี้ไขข้อข้องใจได้หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับพระแท้หรือไม่แท้นะครับดูอีกรอบหนึ่งครับ ครับวันนี้ยี่สิบสามนาทีเลยเห็นไหมครับ นี่ครับมีริ้วรอยอะไรต่างๆไหมครับไม่มีครับพระยังอยู่ทรงเดิมสภาพเดิม นอกจากที่พระบรรจโดนลัก ไล่ แบบแขนเขินอาจจะหลุดอาจจะแบบ แตกบ้างมีนะครับเพราะมันมีมีความเสี่ยงครับชุดนี้ผมซื้อมาเยอะแพงเหมือนกัน นี่ครับ นะครับอาจจะเบี้ยเบี้ยบูดบูดได้เรื่องพิมพ์ทรงอย่างอย่างที่ทุกท่านเข้าใจนะครับสามารถบิดได้เนี่ยมันก็มองให้เห็นว่าสามารถบิดได้ด้วยลัก ลักยางไม้พวกเนี้ย พิมพ์ทรงก็เพี้ยนไปได้ แต่เนื้อพระมันเป็นเนื้อแท้อายุมันได้ ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นพระแท้ดิครับถูกไหมครับ ไม่ใช่พิมพ์ทรงผิดไปนิดเดียวแต่เนื้อเนี่ยเก่าอายุถึงกับตีทิ้งทีขว้างไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ไม่เก็บไม่ไม่สนใจต้องการพระสวยอย่างเดียวก็อันนั้นคือสิทธิ์ของท่านนะครับมันไม่มีใครว่าใครแต่อย่าไปตีพระเป็นพระเก๊แล้วกันนะครับนะครับยังไงวันนี้พระเครื่องทุกนาศึกก็ถ้าทำให้ใครถูกใจหรือชอบ ในคลิปนี้นะครับว่าเรามาพิสูจน์ให้ดูพระหนึ่งรุ่นนะครับพระหนึ่งแบบนะครับมาพิสูจน์กันว่ามันแท้หรือไม่แท้ นะครับและสามารถทำความสะอาดแบบไหนถ้าใครได้ความรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะครับอยากดูคลิปดีๆ คลิปให้ความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับก็กดติดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยทีมงานพระเครื่องศึกวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับนะ ดูก็ได้หลายๆอย่างครับได้ อะไรที่มันบอกสอนตัวเองได้นะครับเอาอย่างน้อยถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ก็ เอาไว้เป็นภูมิคุ้มกันกับพวกพี่ได้แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ